ไปก่อน จากลำตราวคุณจะถึงมาขั้นบันไดสิงห์จากบันไดสิงห์คุณตายไปทั้งหลายสิบขั้นอย่างผมนี่ขึ้นไปหัวใจวายตอนนี้นะฮะ แล้วจากนั้นจะถึงบันไดนาคราชซึ่งมีนาคโชว์หัวเป็นหัวล้านๆน่ะ นะ กลางบันไดนาคราชนั่นแหละเขาเอากั้น ไอ้ลวดหนามไว้จอมพลพ่ายกั้นลวดหนามไว้แล้วกั้นลวดหนามรอบๆไปตลอดเลยนะให้เขมรขึ้นเฉพาะบันไดหักครับ สีนุ้ก็ตามขึ้นบันไดหักมานะผมขึ้นไปแรกก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วทหารไทยก็คุมหมดอย่าพูดถึง 4.6 ปีทับซ้อนไม่มี หมาเขมรตัวยังไม่ขึ้นมาเลยนะฮะ ตรงนี้หลังจากนั้นแล้วมันก็มีการเกิดปรากฏการณ์เขมรแดงขึ้นเราให้เขามาเข้ามาอยู่ในฐานะที่เราช่วยเหลือเขามาตั้งถิ่นฐานตรงนั้น แล้วพอต่อมาไอ้การท่องเที่ยวมาก็ไปขยับพื้นที่ตรงนั้น จาก ลำตราวมาเป็นบันไดสิงห์จากบันไดสิงห์ เข้าไปถึงประชิดเลย นะแล้วนี้เขมรก็เข้ามา ทำมาการค้าขายเป็นตลาดค้าขายขึ้นมานะ พอมีเรื่องแต่มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับตอนนั้นจนตั้งเป็นความริเริ่มมรดกโลกไอ้มรดกโลกขึ้นมา มันก็ไปเสี่ยมกัน อันนี้ผมคิดว่าเป็นการเสี่ยมระหว่างรัฐบาลไทยกับเขมรเนี่ยทำสินะที่ทำให้การร่วมกันจะหาแดกร่วมกันน่ะ ถึงได้เกิดเห็นผลประโยชน์ทั้งขึ้นมาใช่ไหมฮะก็ไปเรียกร้องให้ จัดการตอนนั้นผมอยู่นะเพราะตอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนายทหารไทยหลายคนนะเขาไม่ยอมรับอ่ะ เพราะนั้นรู้ไหมทหารไทยตอนนั้นน่ะ ผมคิดว่าทหารไทย รุ่นก่อนเนี่ยจนมาถึงพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์เนี่ยไม่ยอมรับพื้นที่ทับซ้อนนะ เขาไม่ยอมรับที่ทับซ้อนสำฐานทหารเรือฐานนี่เขาไม่ยอมรับพื้นที่ทับซ้อนแม่งเกิดได้ไงไม่รู้ เพราะที่ผมได้ยินฟังคำแรกพื้นที่ทับซ้อนคือกระทรวงต่างประเทศ นะ ก็มันก็เกิดปัญหาขึ้นมานะแล้วทีนี้ก็ไปคั่วกันขึ้นมานะทีนี้ก็พยายามจะลากหาประโยชน์ด้วยการขึ้นทะเบียนตัวปราสาทพระวิหาร นะซึ่งอยู่ใน สิทธิของเขมรแล้วใช่ไหมฮะหลังจาก 2505นะ ตอนที่เมื่อขึ้นทะเบียนตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยมันพอไหม นะเพราะการเป็นมรดกโลกมันไม่อยู่ที่ตัวปราสาทมันต้องกินพื้นที่อาณาบริเวณกว้างขวางมาก นะตั้งแต่ทางขึ้นมาอะไรขึ้นมานะซึ่งอันเนี้ยมันก็ จากเขมรมาไทยเนี่ยนั้นมันไม่สำเร็จเมื่อไม่สำเร็จก็ต้องใช้ลูกเล่ห์ นะเพื่อจะทำให้สำเร็จคือขึ้นทะเบียนให้เป็นเอกสิทธิ์ของ เขมรซะก่อนแล้วมาบอกว่าจัดการเป็นมรดกโลก มาชักชวนไทยเข้าไปนะแต่ชักชวนไทยใครเป็นใหญ่ครับเขมรใช่ไหม นะอันนี้มันถึงเกิดการไม่ยินยอมขึ้นมา คือการข้อพิพาทขึ้นมาแล้วตอนข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ยผมก็เข้าไปร่วมประชุมอยู่ครั้งนึงเหมือนกัน อาจารย์วริภาก็ไปเนี่ยวันนั้นน่ะที่พลเอกบุญสร้างบอกสั่งทหารขึ้นไปล้อมรั้วลวดหนามเลย ใช่ไหมฮะมันถึงเกิดปรากฏการณ์ที่คนเข้าไปแต่ทหารไทยการทั้งเก่งนะคนเข้าไปนะเขาเอากลับมาได้อะ เพราะเขาไม่กลัวเขมรไม่เหมือนไอ้ครั้ง ที่คุณวีระ ไปโดนจับอะไอ้ครั้งนั้นบ้านะฮะ มันอยู่ในเขตไทยอ่ะ นะได้รัฐมนตรี อะไรรัฐมนตรีกลาโหมกับรองนายกรัฐมนตรีเสือกบอกจับอยู่ในเขตเขมรพ่อสิ แล้วในทหารก็ไม่ดึงกลับอ่ะ ไอ้นี่เป็นความรับผิดชอบนะครับของรัฐบาลชุดนั้นน่ะ นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยฮะ มันลุกเลยถามว่าอ้าวหลังจากรัฐบาล ทักษิณแล้ว รัฐบาลประชาธิปัตย์ทำป่ะมันก็พัวกันอยู่เนี่ยไปละ ใช่ไหมฮะครั้งนั้นคุณบุญสร้างเขาขึ้นไป แล้วกลายเป็นทหารติ้งต่องหมดเลยหลังจากนั้น นะฮะปล่อยให้มันทำพื้นที่ขึ้นมาถึงภูมะเขือซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์มีที่ไหนครับทำอย่างนั้น นี่เข้ามาเป็นระดับเลยแสดงว่ามันมีการผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ตรงนั้น ทั้งสองรัฐบาลทั้งสองรัฐบาลและระหว่างไทยกับเขมร ทีนี้เมื่อเกิดเรื่องยืดเยื้อขึ้นมานะเมื่อครั้งนั้นนะมีคนถามผมนะผมว่าจะทำยังไงผมบอกเลยอย่าไปทะเลาะเขมร เราไม่ยับรับมรดกโลกเท่านั้นเอง บอกมึงไม่ต้องมีใช่ไหมฮะถ้าไม่มีมรดกโลกมันก็ไม่ทะเลาะกันอ่ะ หลายคนก็เห็นแต่ว่าไม่ยอม แล้วเรื่องนี้มันถึงได้เกิดการที่ว่า ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ที่ใครก็ไป ต่อสู้กันเนี่ยนะต้องเป็นเวลานานไม่ใช่เหรอจนรู้สึกไอ้รัฐบาลประชาธิปัตย์ยอม ลาออกจาก ตอนสุดท้ายเนี่ยลาออกจากไอ้มรดกโลกใช่ไหม ใช่ไหมผมว่านั่นดีแล้วแต่พอถึงรัฐบาลนี้มันกลับไปใหม่อะ เนี่ยมันก็มาคลาซังเนี่ยเพราะมันหากินด้วยกันอยู่ตลอดนะแล้ว จำเลยขั้นต่อไป รัฐเนี่ยเป็นจำเลยในการที่ปล่อยให้ เกิดขึ้นอะไรขึ้นมาเกิดการเสียดินแดนนี้ขึ้นมาคนที่จะต้องรับผิดชอบอันที่สองคือทหารครับ ทหารนี่เหมือนกับพูดโบยไปทีสองทีโดยเฉพาะผู้บังคับ ผู้บัญชาการทหารบกคนเนี้ย นะพูดว่าไงนะมั้ยว่าเราต้องปกป้องดินแดนทุกตารางนิ้ว เพราะอีกวันหนึ่งเถอะต้องทำตามรัฐบาลสั่ง พ่อจะทำไงได้ไง มันจะเอาไงกันแน่วะ อ่ะแล้วทีนี้ถามว่าเห็นไหมท่านถ้าเราไปรับไอ้คำตัดสิน ศาลโลกเนี่ยจบเลยแล้วมันคลุมเครือผมคิดว่ามันมีเชิงเทคนิคที่ซับซ้อนซึ่งทนายของ พวกเจ้าที่กระทรวงต่างประเทศตามไม่ทัน นะฮะเพราะว่ามันมีคำเงื่อมงำกันอยู่อย่างเช่นฝ่ายลาวบอกเสียนิดเดียว อาจจะ1 ตารางกิโลเมตรไม่กี่สิบไร่นะ ฮะถ้าเสียง่ายได้โอเคเสียนิดเดียว แต่มันมีคำที่ศาลโลกมันทิ้งไว้ พูดถึง promontory เพราะ promontory เนี่ยมันกินมากกว่าไอ้หนึ่งจุด ใช่ไหมฮะแล้วถามว่า promontory ผมก็ไม่เคยได้ฟังมาผมรู้ในเชิงภาษาทางภูมิศาสตร์มันมี แต่มันไม่เคยใช้ในการจัดการดินแดนเลยเพราะการจัดการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันพูดถึงสันปันน้ำ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วโดยสันปันน้ำเนี่ยเอาน้ำลาดตะตะเป้ยตาดีมันก็ไปลงลำตราว มันไปตามสระตราวของเรา แล้วมันตกเขตไหน แล้วเสือกยกพูดมา promontory นะฮะ ทีนี้ promontory มันพูดไปถึงฐานเข้าไปตีนภูมะเขือมันคุมพื้นที่เข้าไปในเขตที่เขมรจะใช้จัดการในเต็มที่เลยในการเป็นมรดกโลกอย่างสมบูรณ์เอา 80% เนี่ย นะฮะ นั่นคือปัญหาถ้าเรายอมรับในเรื่อง promontory นะฮะไม่ต้องพูดถึงไอ้หนึ่งจุด อะไร ตารางกิโลเมตรใช่ไหมมันก็ได้ทั้งได้เข้าได้ขึ้นมาทั้งทำที่ปฏิบัติการด้วย แล้วถ้าหากว่าเราไปร่วมกับมันในการเป็นมรดกโลกชิบหายเข้าไปใหญ่ นะเพราะพื้นที่ในการจัดการมรดกโลกเป็นพื้นที่วัฒนธรรมประวัติศาสตร์มันกินมากกว่าไอ้ promontory มันจะกินเข้าไปถึงสะตราวผามออีดางเลื่อยเรื่องไปเลย นะเป็นเขตบริหารของมรดกโลกเราเสียมากนะครับแล้วไม่ใช่เสียอะไรเสียทั้งไพร่ฟ้าประชาชนที่อยู่ในเขตนั้น นะเพราะว่าเมื่อเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยมันเป็นเขตสัมปทาน เป็นเขตสัมปทานที่ต่างชาติมาสัมปทานแบบนครวัดเนี่ย นะฮะและสัมปทานเนี่ยไทยเขมรไม่ได้แดกหรอก ต่างชาติมันมาหมด พอเห็นความชั่วร้ายของมรดกโลกไปให้เราก็ยังขานรับอยู่เรื่อย ผมเคยพูดว่าไอ้ หลวงพระบางเนี่ยที่เป็นมรดกโลกเนี่ยคนหลวงพระบางเจ๊งลูกเดียว ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นและกลายเป็นตลาดนานาชาตินะฮอยอันกันเหมือนกัน เพราะไอ้มรดกโลกเนี่ยมันผิด อุดมการณ์ให้เป็นแหล่งที่อนุรักษ์และเป็นแหล่งที่เรียนรู้แต่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วพวกลงทุนนานาชาติเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นั้นถ้าหากว่า เกิด มรดกโลกปราสาทวิหารขึ้นเนี่ย มันคุมพื้นที่ที่คนที่อยู่ใน ภูมิสลอนฝั่งเราหรือฝั่งเขมรก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะขึ้นมาไม่ได้ นะถามว่าเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนแต่มันเป็นประโยชน์ผลประโยชน์ทับซ้อนที่ซ้อนกันอยู่ นะฮะเพราะนั้นการสู้ในขณะนี้นะครับผมคิดว่าเอาละเรื่องการปฏิเสธรัฐนี่พวกท่านกำลังทำอยู่ซึ่งมีแนวโน้มสำเร็จแล้วขอให้กำลังใจด้วยเพราะจัดการกับรัฐทรราชให้หมดไปนะและอันที่สองปฏิเสธคำสั่งศาลโลกไม่ฟังแม่งหรอกนะแต่คนที่ปฏิเสธเนี่ย ใครปฏิเสธรัฐบาลต้องปฏิเสธใช่ไหม แล้วก็ ถัดจากรัฐบาลปฏิเสธคือทหาร ไอ้จำเลยขั้นสุดท้ายเนี่ยคือทหารถามผู้บัญชาการทหารบกอะมึงจะเอาไงแน่ นะไหนบอกจะไม่ยอมเสียทั้งตารางนิ้วอะ เรียกว่าเราพูดซัดกันไปซัดกันมานะทีนี้เมื่อปฏิเสธแล้ว เราก็มีปัญหาว่าเวลานี้เขมรขึ้นไปปกครองที่แดนปรปักษ์ใช่ไหมแล้วมองว่าทั่วโลกมันควรจะใช้เป็นที่ที่เป็นประโยชน์พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เป็น อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นมรดกโลกเนี่ยนะเราจะต้องจัดการด้วยวิธีที่ ให้เราได้เปรียบนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปฏิเสธ เราก็มาพูดว่าถ้าจะร่วมมือกันอยู่เนี่ย เอามรดกโลกเอาสารโลกไว้ข้างๆก่อน นะมาตกลงพื้นที่ที่อยู่ในอำนาจอธิปไตยของเราหรือของเขมรว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง นะฮะ พื้นที่เขมรมีเท่าไหร่เรามีเท่าไหร่เราจะมาร่วมกันอย่างไร On equal partner นะในแง่ที่ว่าเป็น ผู้มีประโยชน์ร่วมกันนะแต่ไม่ใช่แบบไอ้มรดกโลกมันไปขึ้นให้เขมรคนเดียว ใช่ไหมเราจะถูกยึดหมดเลยถ้าทำแบบนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในการใช้ มรดก เรื่องราวของแหล่งประวัติศาสตร์เนี่ยให้มันมีความหมายทั้งสองฝ่ายนะให้มีการจัดการอย่างเสมอภาคเพราะท่านอย่าลืมนะว่าถ้าหากมันเป็นมรดกโลกจริงเนี่ยพื้นที่ในการจัดการเศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ที่เราเท่านั้นนะเพราะเพียงต่ายขึ้นมานะแม้กระทั่งเวลานี้เอาอะที่กระทรวงต่างประเทศบอกเสียน้อยเสียน้อยก็ได้ มันก็ได้เพียงแค่ขึ้นมาถึงวัดแก้วขึ้นทางนะแต่พื้นที่จัดการมีไหม ใช่ไหมฮะถ้าเสียมากไปตรงไอ้ตีนภูมะเขือแล้วจะกินเลยถ้าเป็นมรดกร่วมกัน เรามีโอกาสนะครับถ้าหากว่าจะเป็นมรดกร่วมกันเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ประเทศทั้งสองฝ่ายอยู่กันอย่างสันติสุข แจ้งพื้นที่ในอำนาจอธิปไตยให้ชัดเจน นะเราจะร่วมกันยังไงแล้วจัดการมรดกร่วม นะเพราะเราจะได้รู้ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะทำให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายเรายังไงโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ของข้างล่าง ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จบแล้วก็ ขจัดความข้อคฤหาเวลาเนี้ยคนที่ไปคัดค้านเนี่ยถูกโจมตีผมเองก็ถูกโจมตีหาว่าถอยหลังเข้าคลอง ทิ้งปราสาทไปทำไม โดยเฉพาะไอ้นักประวัติศาสตร์ขายชาติข้ามชาติเยอะชิบหาย แล้วโคตรแม่มันโง่จะตายหาไปไม่มีไอ้ความรู้เลย ไอ้บางคนมันบอกปราสาทเนี่ยนะสร้างขึ้นเพื่อเขมรหันหน้าไปลงเขมรพ่อมึงสินะฮะ ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ย ถ้าหากว่าในทางนักวิทยาอย่างผมนะฮะผมถือปราสาทพระวิหารตัวเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหารไม่ใช่เรื่องของอำนาจขอม เป็นเทพเจ้าเป็นผีต้นน้ำ ที่น้ำจากตัวปราสาทพระวิหารจากลำตราวเนี่ยมาลงไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงศรีสะเกษ ซึ่งในจารึกมันเรียกทุ่งกรุเศษ นะเป็นแหล่งที่เกิดบ้านเมืองขึ้นมาแล้วคนที่อยู่ตามบ้านเมืองนั้นเขายกผีต้นน้ำเป็นใหญ่ เมื่อมันมีอิทธิพลวัฒนธรรมฮินดูขึ้นมามันก็เปลี่ยนผีให้เป็นเทพนั่นเองนะฮะเปลี่ยนเป็นศรีสิขเลสวน ตอนนี้ ปัญหาว่าบ้านเมืองสมัยนั้นน่ะทั้งเขมรไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเป็นมหาอาณาจักรอย่างที่ไอ้ฝรั่งเศสมันทำนะครับ มันเป็นกลุ่มนครรัฐ แล้วมีศูนย์กลางทางวัฒนธรรมบางอย่างที่มากินดองกันในเรื่องเครือญาตินะกษัตริย์เขมรสร้างอันนั้นในระบบศาสนาฮินดูเพื่อเปลี่ยนผีให้เป็นเทพเป็นที่ที่ไปทำพิธีกรรมร่วมกัน นะเพื่อให้คนสองฝ่ายอยู่ร่วมกันเพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนจาก ที่สูงลงไปที่ต่ำประเพณีโบราณถือว่าต้องทำพิธีเปลี่ยนผ่านเพราะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความป้องกันอันตรายเขาจะมาหยุดตรงนั้นแล้วทำพิธีเปลี่ยนผ่านด้วยกันเขายกย่องกษัตริย์เขมรก็ทำมันใหญ่โตแต่ไม่แสดงอำนาจทางการเมือง เพราะมันมีการติดกรอบกันเส้นทางการค้าผ่านทางนั้น พอมาถึง ปราสาทวิหารมันก็พักอยู่รอบๆสระตราว เพราะปราสาทวิหารไม่อยู่โดดไม่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่สระตราวเป็นตัวชุมชนเป็นตัวเมืองมันถึงมีอ่างน้ำขนาดใหญ่ แล้วมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันทำพิธีร่วมกันแล้วไปไปมามาเหมือนอย่างเขตที่เป็นปราสาทตามเมืองขนาดเนี้ย พอไม่บูชาศิวลึงมันก็บูชาผีอะ ในพวกนั้นมันก็ไปไปมามาแล้วก็แลกเปลี่ยนการค้ากันแบบสินค้ากันอยู่นั่นนั่นคือความเป็นจริงครับ แต่ถ้ามันยึดเป็นมรดกโลกทั้งสองฝ่ายไม่ได้เลยระบบโบราณหมดเลย แล้วที่อันตรายสุดไปเชื่อประวัติศาสตร์มันว่านั่นเป็นการแสดงอำนาจของขอมมันไม่ใช่ การปกครองบ้านเมืองมันไม่รวมศูนย์อย่างที่เราว่า มันพยายามทำให้ปราสาทให้ กัมพูชาเป็นศูนย์กลางแบบสมบูรณาญาสิทธิราช แบบฝรั่งอะทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ที่ศูนย์กลางหมดที่จริงไม่ใช่มันเป็นเมืองระบบเมืองที่ร่วมกัน มันเป็นกันมาช้านานไอ้นักประวัติศาสตร์เฮงซวยนี่ไม่เคยเรียน และแถมยังไม่รู้ว่าปราสาทพระวิหารมันสร้างขึ้นเมื่อไหร่มันสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่ตัวเทวาลัยไปถึงโคบุระ2 3เนี่ยลงไปถึงสาตรามันเป็นแนวหมดเลยนะทางขึ้นเป็นเทศเราไอ้นักประวัติศาสตร์เฮงซวยแต่จริตบอกขึ้นทางบันไดหัก แล้วไปอ่านประวัติอะไรชื่อบ้านโกมุลเกินโกพ่อโกแม่มันไม่ได้เกี่ยวกับโกปุระเลย ไอ้พวกนี้อยู่ในสถาบันใหญ่ๆนะรับจ้างรัฐบาลทุกรัฐบาลเลย นะฮะนี่ไอ้พวกนี้ฮะเพราะในการจะเสียดินแดนเนี่ยมันไม่เสียเพราะอย่างไงมันมีนักวิชาการขายชาติข้ามชาติเยอะเลยแล้วแปลงประวัติศาสตร์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราทำได้นะฮะเอาประวัติศาสตร์มาใช้แต่เอาให้มันเป็นจริง ว่าตรงนั้นมันเป็นจุดที่มันเป็น no man's land มาก่อนใช่ไหมฮะไม่เป็นของใครของเขมรหรือของใครแต่เป็นของผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงต้องทำการเคารพร่วมกัน ถ้าแบบเนี้ยมันก็เอาไปรื้อฟื้นได้ถึงการเป็นมรดกร่วมกัน นะว่ากำหนดให้เป็นพื้นที่ ร่วมกันทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ใช่เป็นสัมปทานเพื่อ ใครๆก็ไปทำการค้าขายได้ อันนี้คือเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นผมว่า